ภัยไข้เจ็บแล้วก็ น้องแสนดีทำให้พวกเราธาตุน้ำสั่นสะเทือนเลยนะ <laughs> น้ำหูน้ำตาด้วยความปลื้มปิติค่ะจุดนี้เองค่ะพระคุณเจ้าทุกท่านเจ้าค่ะในเรื่องของพระรัตนตรัยจึงทำให้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เล็งเห็นว่าหลักที่เป็น พระรัตนตรัยนี้ได้แก้ปัญหาทุกข์ในเรื่องของเบื้องต้นในการดำเนินชีวิตถ้าเราจะเปรียบในหลักของการปฏิบัติสิอาจจะขออนุญาตถ้าผิดถูกประการใดช่วยแก้ไขว่า ทำให้เห็นในเรื่องของสัมมาทิฏฐิที่เราจะสร้างขึ้นในเบื้องต้นคือกรรมสกตาสัมมาทิฏฐิอันเป็นไปด้วยพระรัตนตรัยเนี่ยเป็นอย่างมากแล้วก็แก้ไขปัญหาทุกข์จึงได้ทรงมีพระราชปรารภไปยังมหาเถรสมาคมให้ได้ คณะสงฆ์ทั่วประเทศตลอดพรรษานี้ได้สอนเรื่องพระรัตนตรัยกันเจ้าค่ะอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปแล้วก็เมื่อกี้น้องแสนดีได้เกริ่นนำ ในส่วนของการท่องธาตุมาแล้วก็เชื่อว่าพระเดชพระคุณน่าจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับหลักการปฏิบัติในขั้นต่อๆไปทั้งนี้ศิษย์จะขออนุญาตให้ ท่านพระอาจารย์ต้นอีกหนึ่งรอบนะเจ้าค่ะพระอาจารย์จารุวรรณโนภิกขุได้มากล่าวในส่วนของเนื้อหาหลักปฏิบัติเพื่อให้พระเดชพระคุณทุกท่านได้น้อมพิจารณาขอโอกาสเจ้าค่ะ เตือนเลยนะ <laughs> น้ำหูน้ำตาด้วยความปลื้มปิติค่ะจุดนี้เองค่ะพระคุณเจ้าทุกท่านเจ้าค่ะในเรื่องของพระรัตนตรัยจึงทำให้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เล็งเห็นว่าหลักที่เป็น พระรัตนตรัยนี้ได้แก้ปัญหาทุกข์ในเรื่องของเบื้องต้นในการดำเนินชีวิตถ้าเราจะเปรียบในหลักของการปฏิบัติสิอาจจะขออนุญาตถ้าผิดถูกประการใดช่วยแก้ไขว่า ทำให้เห็นในเรื่องของสัมมาทิฏฐิที่เราจะสร้างขึ้นในเบื้องต้นคือกรรมสกตาสัมมาทิฏฐิอันเป็นไปด้วยพระรัตนตรัยเนี่ยเป็นอย่างมากแล้วก็แก้ไขปัญหาทุกข์จึงได้ทรงมีพระราชปรารภไปยังมหาเถรสมาคมให้ได้ คณะสงฆ์ทั่วประเทศตลอดพรรษานี้ได้สอนเรื่องพระรัตนตรัยกันเจ้าค่ะอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปแล้วก็เมื่อกี้น้องแสนดีได้เกริ่นนำ ในส่วนของการท่องธาตุมาแล้วก็เชื่อว่าพระเดชพระคุณน่าจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับหลักการปฏิบัติในขั้นต่อๆไปทั้งนี้ศิษย์จะขออนุญาตให้ ท่านพระอาจารย์ต้นอีกหนึ่งรอบนะเจ้าค่ะพระอาจารย์จารุวรรณโนภิกขุได้มากล่าวในส่วนของเนื้อหาหลักปฏิบัติเพื่อให้พระเดชพระคุณทุกท่านได้น้อมพิจารณาขอโอกาสเจ้าค่ะ ถ้าเราจะเปรียบในหลักของการปฏิบัติสิอาจจะขออนุญาตถ้าผิดถูกประการใดช่วยแก้ไขว่า ทำให้เห็นในเรื่องของสัมมาทิฏฐิที่เราจะสร้างขึ้นในเบื้องต้นคือกรรมสกตาสัมมาทิฏฐิอันเป็นไปด้วยพระรัตนตรัยเนี่ยเป็นอย่างมากแล้วก็แก้ไขปัญหาทุกข์จึงได้ทรงมีพระราชปรารภไปยังมหาเถรสมาคมให้ได้ คณะสงฆ์ทั่วประเทศตลอดพรรษานี้ได้สอนเรื่องพระรัตนตรัยกันเจ้าค่ะอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปแล้วก็เมื่อกี้น้องแสนดีได้เกริ่นนำ ในส่วนของการท่องธาตุมาแล้วก็เชื่อว่าพระเดชพระคุณน่าจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับหลักการปฏิบัติในขั้นต่อๆไปทั้งนี้ศิษย์จะขออนุญาตให้ ท่านพระอาจารย์ต้นอีกหนึ่งรอบนะเจ้าค่ะพระอาจารย์จารุวรรณโนภิกขุได้มากล่าวในส่วนของเนื้อหาหลักปฏิบัติน้ำสั่นสะเทือนเลยนะ <laughs> น้ำหูน้ำตาด้วยความปลื้มปิติค่ะจุดนี้เองค่ะพระคุณเจ้าทุกท่านเจ้าค่ะในเรื่องของพระรัตนตรัยจึงทำให้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เล็งเห็นว่าหลักที่เป็น พระรัตนตรัยนี้ได้แก้ปัญหาทุกข์ในเรื่องของเบื้องต้นในการดำเนินชีวิตถ้าเราจะเปรียบในหลักของการปฏิบัติสิอาจจะขออนุญาตถ้าผิดถูกประการใดช่วยแก้ไขว่า ทำให้เห็นในเรื่องของสัมมาทิฏฐิที่เราจะสร้างขึ้นในเบื้องต้นคือกรรมสกตาสัมมาทิฏฐิอันเป็นไปด้วยพระรัตนตรัยเนี่ยเป็นอย่างมากแล้วก็แก้ไขปัญหาทุกข์จึงได้ทรงมีพระราชปรารภไปยังมหาเถรสมาคมให้ได้ คณะสงฆ์ทั่วประเทศตลอดพรรษานี้ได้สอนเรื่องพระรัตนตรัยกันเจ้าค่ะอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปแล้วก็เมื่อกี้น้องแสนดีได้เกริ่นนำ ในส่วนของการท่องธาตุมาแล้วก็เชื่อว่าพระเดชพระคุณน่าจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับหลักการปฏิบัติในขั้นต่อๆไปทั้งนี้ศิษย์จะขออนุญาตให้ ท่านพระอาจารย์ต้นอีกหนึ่งรอบนะเจ้าค่ะพระอาจารย์จารุวรรณโนภิกขุได้มากล่าวในส่วนของเนื้อหาหลักปฏิบัติเพื่อให้พระเดชพระคุณทุกท่านได้น้อมพิจารณาขอโอกาสเจ้าค่ะ